มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง
ที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพานในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันแรก วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคารเฉลิมราชสุดากีฬาสถาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ในปีนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์มีพระอัจฉริยภาพ ด้านพยาบาลศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพอนามัยของประชาชน ทรงพระปรีชาสามารถในการประยุกต์ความรู้ด้านพยาบาลศาสตร์ และบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆในลักษณะสหสาขาวิชา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนทุกวัยในทุกมิติ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน สิบเจ็ด คน มีผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ทั้งในรอบเช้าและรอบบ่าย รวมจำนวน สี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม คน ประกอบด้วย คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะจิตวิทยา คณะเภสัชศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์ วิทยาลัยปิโตรเลียมและปิโตรเคมี วิทยาลัยประชากรศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุข คณะพยาบาลศาสตร์ บัณฑิตวิทยาลัย คณะครุศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ และคณะนิเทศศาสตร์ ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตได้เล่าเรียนวิชาความรู้จนสำเร็จการศึกษา เมื่อจะออกไปสร้างตัวสร้างอนาคต ย่อมปรารถนาจะมีชีวิตที่มีความสุขและเจริญก้าวหน้า ข้าพเจ้าจึงใคร่จะปรารภกับท่านทั้งหลายในที่นี้ว่า การที่บุคคลจะมีชีวิตที่มีความสุขและเจริญก้าวหน้าได้อย่างแท้จริงนั้น จำเป็นต้องอาศัยปัจจัยที่สำคัญยิ่งประการหนึ่ง คือการรู้จักตนเอง กล่าวคือ บัณฑิตจะต้องพิจารณาตนเองอย่างจริงจังให้เห็นกระจ่าง ว่าตนมีฐานะหน้าที่อย่างไร มีความรู้ความสามารถเพียงใด และมีเป้าหมายใดในชีวิต เมื่อแต่ละคนได้ทราบชัดดังที่กล่าวแล้ว ก็ย่อมสามารถกำหนดแนวทางดำเนินชีวิตที่ชัดเจน สามารถประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะแก่ฐานะหน้าที่และกาลเทศะ สามารถใช้ความรู้ความชำนาญในการปฏิบัติงานได้เต็มตามศักยภาพที่มีอยู่ รวมทั้งสามารถปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตนได้ตรงจุด อันจะส่งผลให้แต่ละคนสามารถพัฒนาตนพัฒนางานให้เจริญรุดหน้าไปในแนวทางที่เหมาะสมได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น จึงควรที่บัณฑิตทั้งหลายจะพิจารณาสำรวจตนเองให้เห็นตามเป็นจริง จะได้สามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติการงานให้เจริญก้าวหน้าได้สมดังที่มุ่งหวัง เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทรงร่วมงานเลี้ยงรับรองเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและแสดงความยินดีแก่ผู้ได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้ได้รับพระราชทานกิตติบัตรศาสตราจารย์กิตติคุณณห้องรับรองชั้นสองอาคารเฉลิมราชสุดากีฬาสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เปลี่ยนแปลง เพราะว่าคนแบบนี้ไม่ดีทำให้บ้านบอกเนี่ยพวกเธอเนี่ยเธอไม่อยากจะเลี้ยงฉันนอนกินแล้วก็มีเธอแบก
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าดังนี้ ว่าที่ร้อยตรีสุภีพัฒน์จองพาณิชย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนำคณะผู้จัดทำพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแกะสลักด้วยไม้สักทองเฝ้าถวายพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแกะสลักด้วยไม้สักทองพร้อมกรอบไม้สักทองและถวายกรอบรูปไม้สักทอง นางสาววิไลตันชนะประดิษฐ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านสานฝันเขตยานนาวาพร้อมคณะผู้บริหารครูนักเรียนและผู้ปกครองเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแสดงละครเพลงเรื่องแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ในโอกาสนี้นางสาววิไลและครอบครัวเฝ้าถวายเงินสมทบโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสาวนิชเหลืองอรุณรุ่งพร้อมคณะเฝ้าถวายหุ้นสามัญในบริษัทสัมมากรจำกัดมหาชนเพื่อทรงใช้ประโยชน์สุดแต่พระราชอัธยาศัย นางสาวปรีดาพรคารววัฒนาผู้จัดการทั่วไปส่วนบริหารธุรกิจผู้จำหน่ายบริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารกลุ่ม ฮอนด้า ประเทศไทยเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายเสื้อประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและถวายเสื้อ ฮอนด้า หนึ่งล้านความดี นายทาโร่ อูเมมุระ ประธานบริษัท เอ็น เอช เค Spring ประเทศไทยจำกัดพร้อมคณะเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากผลประกอบการของบริษัทเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย พลตรีชาติชายประดิษฐ์พงศ์ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์บริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายบัตรโดยสารชุดที่ระลึกการเดินรถครบเก้าปีรถไฟฟ้ากรุงเทพเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยศาสตราจารย์ศิริลักษณ์โรจนกิจอำนวยคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยรางวัลพระราชทานเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเพ็ญลักษณ์ปฏิมาประกรณ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยและเจ้าหน้าที่เฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาชิกและการจัดกิจกรรมสาธารณกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายนพดลสันติภากรกรรมการผู้จัดการบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดพร้อมคณะกรรมการการดำเนินโครงการรักพ่อรักความปลอดภัยเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากโครงการรักพ่อรักความปลอดภัยเพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยนายภูวนาถเทียมตะขบประธานกรรมการบริษัท เจ เอส บี Solution จำกัดพร้อมด้วยครอบครัวเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการประกอบธุรกิจการค้าโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าดังนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิชัยบุญแสงกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นผู้ทรงคุณวุฒินำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นเฝ้าถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พร้อมฉลองพระองค์คุยและของถวายรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ลิ่มสกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นายสกลมงคลธรรมากุล นายกสมาคมนิสิตเก่า มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลดังกล่าว นายเชิดศักดิ์ วงศ์กมลชุน รองอธิบดีกรมประมง พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ ยี่สิบห้า เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นเงินรายได้จากการจัดงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ ยี่สิบห้า เพื่อสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์ พลเอกมนัสคล้ายมณีนายกสมาคมนักวิ่งเพื่อสุขภาพแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงาน Standard Chartered กรุงเทพมาราธอน ครั้งที่ ยี่สิบหก เฝ้าถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นายชัชวีวัฒนสุข พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัท ที เอ ซี Consumer จำกัด เฝ้าถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่จัดงานเกษตรแฟร์ เพื่อมูลนิธิจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เฝ้าถวายเงิน ซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานเกษตรแฟร์ เพื่อมูลนิธิจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางมิ่งขวัญวิชยารังสฤษฎิ์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยข้าราชการและผู้ที่เกี่ยวข้อง เฝ้าถวายหนังสือเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์กับสิ่งแวดล้อม นายทัชพล กาญจนกูล รองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโส กลุ่มลงทุนและบริหารเงิน รักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสิน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสิน เฝ้าถวายการรับฝากเงิน และถวายสลากออมสินพิเศษ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี และถวายสลากออมสินแด่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ กับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณ จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาทิ คณะองคมนตรีและภริยา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมด้วยรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติปลัดกระทรวงในฐานะผู้ปฏิบัติราชการแทนคณะรัฐมนตรีและคู่สมรส เจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์รองปลัดกระทรวงกลาโหมรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่และนายทหารสัญญาบัตรพร้อมภริยาและผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมด้วยผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินายทหารชั้นผู้ใหญ่ในกองทัพไทยและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่พร้อมคู่สมรสผู้แทนสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารบกผู้แทนสมาคมภริยาทหารเรือผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารอากาศผู้แทนสมาคมแม่บ้านตำรวจ พลเอกพงเทพกนิษฐานนท์พร้อมด้วยคณะข้าราชการกรมราชองครักษ์และสำนักงานนายตำรวจราชสำนักประจำพร้อมคู่สมรส ท่านผู้หญิงวิลาวัณย์วีรานุวัฒน์เลขาธิการร้านจิตรลดาพร้อมด้วยคณะกรรมการและอาสาสมัครร้านจิตรลดา รองศาสตราจารย์วุฒิชัยกปิลการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการอำนวยการและเจ้าหน้าที่สภาสังคมสงเคราะห์ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยผู้อำนวยการสถานีวิทยุวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยผู้อำนวยการสำนักข่าวเลขานุการกรมและคณะและคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงจัดตู้ปลาในงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ยี่สิบหก ซึ่งในช่วงนี้นะคะก็ในจะเป็นภาพของต่อจากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ขออภัยค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีในวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปในงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ ยี่สิบหก ซึ่งกรมประมงคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์พันธุ์ปลามหัศจรรย์บอลโลกเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเพาะพันธุ์ปลาสวยงามสัตว์น้ำและพันธุ์ไม้น้ำชนิดต่างๆให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงและผู้ส่งออกและเพื่อยกระดับการจัดงานสู่สากล ในการนี้ทรงจัดตู้ปลาเพื่อจัดแสดงในงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ ยี่สิบหก สำหรับพันไม้น้ำที่ทรงใช้ประกอบด้วย อนูเบียสนานา อนูเบียสแพตตี้ อนูเบียสเวฟวี รากดำใบใหญ่ ใบพายศรีลังกา น้ำตาล อเมซอนแดง เพอร์วีด เฟิร์นรากดำใบยาว บัวไทเกอร์ เทปเกลียวสูง เทปแคบ และปลา ประกอบด้วย กระดี่มุก Short Body Pristella Tetra Short Body ทับทิมสยาม Half Black Phantom Half Red Phantom และ Golden Demon Tetra ในงานวันประมงน้อมเกล้าครั้งที่ ยี่สิบหก มีการจัดนิทรรศการผลงานทางวิชาการอาทิ ปลานวลจันทร์ทะเลตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการรณรงค์งดจับสัตว์น้ำขนาดเล็ก การจัดแสดงเครื่องมือประมงประเภทต่างๆ การแสดงความสวยงามของสัตว์น้ำในช่วงเทศกาลการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ โดยมีการรวบรวมสัตว์น้ำที่มีความโดดเด่นสีสันสวยงาม อยู่รวมกันเป็นฝูง มาจัดแสดงรวมกันเป็นปลาตามสีเสื้อทีมชาติทีมฟุตบอลโลก นอกจากนี้ยังมีการประกวดปลาสวยงาม การจัดตู้พันไม้น้ำ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี สำหรับรายได้จากการจัดงานจะนำเข้าสมทบทุน มูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็ง โดยงานจะจัดไปจนถึงวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด องคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บ่ายวันนี้ณวัดพิชยญาติการามเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีถวายทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบหก พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนปฐมฤกษ์โครงการทุนเล่าเรียนหลวงเพื่อสนับสนุนพระภิกษุและสามเณรให้มีโอกาสได้ศึกษาพระพุทธศาสนาในชั้นสูง โดยในปีนี้ได้ถวายทุนเล่าเรียนหลวงแด่พระสงฆ์รวม สี่ร้อยยี่สิบสาม ทุน รวมเป็นเงิน แปดล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท มูลนิธิจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี ในฐานะเลขาธิการมูลนิธิจุฬาภรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการ คณะผู้บริหาร และบุคลากรของหน่วยงานในสังกัด มูลนิธิจุฬาภรณ์ประกอบด้วย สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีผู้โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน พร้อมด้วยบุคลากรมูลนิธิจุฬาภรณ์ร่วมลงนามถวายพระพร และร่วมพิธีถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทรงงานด้านงานวิจัยวิชาการ งานพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์ การสาธารณสุข งานพัฒนาและผลิตบุคลากรระดับสูง ด้านวิทยาศาสตร์ ตลอดจนการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง ควบคู่ไปกับงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ผ่านการดำเนินงานด้านต่างๆ ของมูลนิธิจุฬาภรณ์ เพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายของการพัฒนา และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยโดยรวม โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ มีการแสดงสร้อยฝีพระหัตถ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ฝีมือชาวบ้านในโครงการพิเศษ และกิจกรรมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระกุศล ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางมาถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆ เดินทางมาถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วยโดยในเวลา สิบนาฬิกา คุณศรีวรรณงามชาญชัยกุล เป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพในเวลา สิบนาฬิกา หรือร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพในเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกา สิบเก้านาฬิกา สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในเย็นศิระเพราะพระบริบาล
คนดีทำให้คนอื่นดีได้ หมายความว่าคนดีทำให้เกิดความดีในสังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะทำให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็งของคนดี พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันสริสวภาฤกษ์สนันท์สวัสดีค่ะ